วิชาสุขศึกษา พลศึกษา ทชสองหนึ่งศูนย์ ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่อง ประยุกต์ใช้กระบวนการทักษะชีวิตในการดำเนินชีวิต การประยุกต์ใช้กระบวนการทักษะชีวิตในการดำเนินชีวิต หมายถึงการนำความรู้ความเข้าใจและทักษะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตมาใช้แก้ปัญหาวางแผน ตัดสินใจและปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน กระบวนการทักษะชีวิตหลักๆ มี ห้า ขั้นตอน หนึ่ง การรู้จักและเข้าใจตนเอง รู้จุดแข็ง จุดอ่อน ความต้องการ และอารมณ์ของตนเอง ตัวอย่าง เมื่อรู้ว่าตนเองไม่เก่งการพูดในที่สาธารณะ ก็ฝึกซ้อมพูดให้มั่นใจมากขึ้น สอง การเข้าใจและเห็นใจผู้อื่น empathy เข้าใจความรู้สึก ความคิดของผู้อื่น เคารพความแตกต่าง ตัวอย่าง เพื่อนมีความเห็นไม่ตรงกัน แต่เรารับฟังและหาทางออกด้วยเหตุผล สาม การคิดวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาและเลือกทางออกที่เหมาะสม ตัวอย่างก่อนซื้อของราคาแพง พิจารณาความจำเป็นและงบประมาณ สี่ การสื่อสารและสร้างสัมพันธภาพที่ดี พูดฟังและสื่อสารอย่างสร้างสรรค์กับผู้อื่น ตัวอย่างพูดคุยกับเพื่อนด้วยน้ำเสียงสุภาพ และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นต่าง ห้า การจัดการอารมณ์และความเครียด ควบคุมอารมณ์ไม่ให้ส่งผลต่อการตัดสินใจหรือความสัมพันธ์ ตัวอย่างเมื่อโกรธใช้วิธีหายใจลึกๆ หรือพักก่อนพูดเพื่อลดความตึงเครียด แบบทดสอบท้ายบทเรียน หนึ่ง ข้อใดหมายถึงกระบวนการทักษะชีวิตได้ถูกต้องที่สุดกไก่ การทำกิจวัตรประจำวันอย่างสม่ำเสมอขอ การคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างเหมาะสม ค การเรียนรู้เฉพาะทางในอาชีพหนึ่งงองู การใช้เทคโนโลยีเพื่อความสะดวกในชีวิต คำตอบที่ถูกต้องคือ ขอไข่ การคิด วิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างเหมาะสม สอง ข้อใดเป็นตัวอย่างของการประยุกต์ใช้ทักษะชีวิต กไก่ ทำตามเพื่อนโดยไม่คิดขอ รู้จักควบคุมอารมณ์เมื่อโกรธคอ ใช้เงินหมดไปกับของฟุ่มเฟือย งองู ไม่ยอมฟังความคิดเห็นของผู้อื่น คำตอบที่ถูกต้องคือ ขอไข่ รู้จักควบคุมอารมณ์เมื่อโกรธ สาม ขั้นตอนใดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแก้ปัญหาในทักษะชีวิต กไก่ การตำหนิผู้อื่นขอ การวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาคอ การหลีกเลี่ยงปัญหา งองู การตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ การวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา สี่ การสื่อสารที่เหมาะสมในกระบวนการทักษะชีวิตควรเป็นแบบใดกอ พูดเสียงดังเพื่อให้คนฟังเกรงใจขอ ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและพูดด้วยเหตุผลคอ เงียบไว้ไม่พูดอะไรเลย งองู ใช้อารมณ์ในการพูด คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและพูดด้วยเหตุผล ห้า หากเพื่อนทะเลาะกัน นักเรียนควรใช้ทักษะชีวิตใดในการแก้ไขปัญหากอไก่การคิดสร้างสรรค์ขอ การสื่อสารและการเจรจาคอ การปฏิเสธอย่างมั่นใจ งองู การตัดสินใจอย่างเร่งรีบ คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ การสื่อสารและการเจรจา